เห็นพี่อุ้มอุ้มแล้วเจ็บกระดองใจทำไมอ่ะ กลัวน้องเจ็บเหรอ อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ น่ารักเกินใช่ไหมแมวพี่หายใจเบาจัง เอ้ยเมื่อก่อนมันหายใจแรงมากเลยนะ ตอนมาใหม่ๆ ตอนนี้มันชินอากาศแล้วไง
DPS Duo Let's go.
ฮาเซกิ
เล่นเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เราจะเล่นอะไรอ่ะ เราจะเล่น hitscan หรือเราจะเล่น Tracer อ่ะ ถ้าชอบเปลี่ยนตัวพี่แนะนำเล่น
เล่นสแกน
hitscan โอเคงั้นพี่เล่น Tracer
ไปเล่นสแกนดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
The true enemy of humanity is disorder. Order will be restored.
สวัสดีมาร์ค bedroom ด้วยครับผม ทำไมต้องมาร์ค bedroom ด้วย ทำไมเราไม่เป็น make bedroom นะ ดูโอ DPS ว่ะ <laughs> บอกเลยนะ หูแตกแน่ตาเนี่ย
Teleporter online. I have opened the path.
Ready? แอชชี่แอชชี่แอชชี่บอนิมโฟกัสแอชชี่บอนิมบอนิมซาเลพี่ซาเลพี่โฟกัสยัตตา big one big one แอชชี่เวนจกแอชชี่เวนจกแอชชี่เวนจกเวนจกแอชชี่ nice ยิงอีกยิงอีก เอาอีก แอดอยู่ top ซ้าย top ซ้ายแอชชี่เวนจกอีกชิง I'm diving. Yata Yata Q Yata Q Yata Q Yata Yata one Yata one. อู้ bye bye. Yata เวนจก Yata one Yata one Yata cut. Cammy, thank you. I'm gonna touch point.
บอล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 แค่มีแค่มี
คาจ้าคาจ้าคาจ้าบอวันคัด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 
Speed kills.
โอนโจกโอนโจกแอชชี่อยากเล่นเกมกับพ่อลูก อ่ะมา แอชชี่ one right side Oops เห็นใครโลไหมเดี๋ยวกล้องกดลงให้แอชชี่อิชิงแอชชี่ผ่านพี่ เอจ้า nice อู้ nice nice we can win เอออ๋อมียันเอาบ๊อบแตะพอยเอาบ๊อบแตะพอยได้นะชนะเลย อาชีออนจกอาชีจริงอีจริงอีจริงอาชีคัดคัด I'm diving ยาตายาตาเวนโจอีจิงยาตา one nice Train recall Talia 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 no bubble nice Ball nice Tracer เวนโจ nice ผมบอกเลย ดูโอทานรอนเนี่ยไม่ธรรมดานะ ไม่งั้นเราไม่ได้แชมป์ Contender หรอก แรงแค่นี้กระจอกเลย แดปเปอร์ฮู
This is the time of year to think about everything we have to be thankful for.
ฟาโลอยู่ไหนฟาโลอยู่ข้างนอกครับอยากเจอฟาโลเหรอ อยากเจอฟาโลเหรอ น่ารักเนาะ
The true enemy of humanity is disorder.
เอ้า
Teleporter online.
อ๋อมีอัน
We move swiftly.
<laughs> เปิด teleport ไว้ไปมัวแต่เล่นกล้องอยู่นะ ยิงโล่ให้เพื่อนก่อน Big cut nice อันนั้นวันอันนั้นวัน cut แอชชี่ แอชชี่แอชชี่ one แอชชี่ one nice Zarya next Zarya P nice
The objective is mine. Let's try that again. My ultimate is charging.
It's okay, it's okay. Big one อันนะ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 พี่อันนะพี่ จุกจุกซิตี้จุกซิตี้ซาเลียโนชิปซาเลียโนชิปโฟกัส ซาเลียพี่คัด วินเทนพี่วินเทนพี่วินเทนพี่ The one with the one with the one nice so stupid อู้ แอชชี่ top right แอชชี่ top right มันอยู่ข้างบนขวา ข้างบนสูงๆอ่ะ อานาอานา top left อานา point อานา point ซาเลวันซาเลวัน อานา one อานา one โฟกัสอานา อานาชินจา one
The pain is charged.
โอ้เออโอ้โอ
And she's back in the game.
เจเซอร์โอนจก ทะเลพัมพี่ทะเลวันทะเลวัน ชินจวัน
Oh no.
Wait for me! My ultimate's ready.
น้องไป สเลพี่สเลพี่สเลพี่สเลโทริง
No bubble.
วินพี่วินพี่ nice ชาเลีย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  nice แอชชี่คิวแอชชี่
My ultimate is charged.
Come over, call me. I have that.
Health bomb is charging.
เขาอ้อมมาตรงนี้ไม่ได้ผมเข้าตรงนี้เพราะว่าเขามาตรงนี้ไม่ได้ สวย เพราะว่าถ้าเขาไปทางนั้น เราจะไอ้นี่ครับ
No, no, no. Nice.
เหตุผลที่ผมเดินขวาเพราะว่าศัตรูต้องแตะ point แสดงว่าศัตรูอ้อมไปทางฝั่งนั้นไม่ได้ผมก็เลยเดินไปตรงนั้น แล้วเราก็รอประกบปักเข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่ผมคิด เฮ้ย เล่นทุกวัน